หลายคนเคยสงสัยไหมครับว่าการที่เราเล่นเกม VALORANT เนี่ยควรปรับภาพแบบไหนดี ปรับภาพสุดทุกอย่างหรือปรับภาพต่ำสุดนะครับคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าการที่เราปรับภาพสุดปรับภาพต่ำสุดเนี่ยข้อดีข้อเสียมันจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมสอนอะไรอีกหรือทำคลิปอะไรคอมเมนต์เลยครับไปเจอกันในคลิป Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม VALORANT บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้และบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น สวัสดีครับผม NICKSOXD เองเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการที่เราปรับภาพสุดกับปรับภาพกากนะครับไม่ใช่ภาพกากอีกภาพต่ำแล้วกันนะครับก็คือการที่เราปรับสุดกับปรับต่ำสุดเนี่ยมันอันไหนมันดีกว่ากันข้อดีข้อเสียนะครับคือเดี๋ยวผมจะรู้ให้ฟังก็จะพูดเป็นตามหัวข้อที่ผมจะมาพูดให้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยไป let's go หัวข้อที่1นะครับการปรับภาพสุดเนี่ยมันดีตรงไหนนะครับผมขอพูดก่อนนะว่าผมเองก็เคยเล่นภาพสุดนะบางทีผมก็เล่นภาพสุดบ้างบางทีผมก็เล่นภาพกากบ้างนะครับข้อดีที่ผมเห็นได้ชัดของการปรับภาพสุดนะครับคือ1ภาพมันสวยครับมันเหมือนทำให้เราเปลี่ยนเกมเลย feel ว่าเหมือนเราไม่ได้เล่น Valo ครับถ้าเราปรับภาพสุดปุ๊บเอฟเฟกต์ปืนสีปืนเอฟเฟกต์ปืนก็จะชัดขึ้นมีเอฟเฟกต์มากขึ้นพื้นผิวของพวกกำแพงนะครับมันก็จะชัดเจนมีรอยให้เราเห็นเพิ่มขึ้นแบบเยอะเลยครับคือแบบ texture มันเยอะขึ้นมากแบบมันต่างจากโลเยอะนะถามว่าเยอะไหมมันเยอะนะครับแล้วก็ถามว่ามันดีแค่ไหนสำหรับผมนะผมก็ดีแค่กราฟิกเลยครับสำหรับผมนะมันผมอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้แต่สำหรับผมเองอ่ะผมมองว่ามันก็สวยนะแต่มันดูรกตาไปหน่อยแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับแต่ข้อเสียที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับคือหนึ่งเลย FPS คุณจะร่วงครับอ่ะหลายคนก็บอกเอ้ยพี่การที่เราปรับภาพสุดกับปรับภาพกากเนี่ย FPS มันก็ไม่ต่างกันมากนะครับใช่ครับถ้าคุณยืนเฉยๆแบบยืนเฉยๆอ่ะมันไม่ต่างกันมากอาจจะลดไปสัก2เฟรม3เฟรม5เฟรม10เฟรมนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณบวกเข้า site อ่ะคือเข้า fight นะครับแบบว่า fight ที่มี smoke มี skill มีแฟตมีไฟ Phoenix มี wall Viper smoke Omen หรือ flash Omen หรือระเบิด Brimstone ulti Brimstone เนี้ยคือ FPS เราจะ drop มากเลยครับถ้าไม่เชื่อนะคุณลองปรับภาพสุดนะแล้วก็ลองไปเล่นดูครับลองดูสังเกตว่า fight หนักๆอ่ะที่มี skill เยอะๆ FPS คุณจะร่วงแบบดิ่งเลยครับแต่ถ้าคุณปรับภาพกากนะครับมันจะทำให้ FPS เราคงที่นะครับอาจจะลดไปแค่5เฟรมแต่ถ้าสมมติปรับภาพสุดอาจจะลดไป30เฟรมอาจจะเป็นประมาณนี้นี่คือข้อเสียกับข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งการที่เราปรับภาพสูงสุดนะครับมันจะทำให้เรามองศัตรูยากเพราะ texture มันเยอะขึ้นอย่างที่ผมบอกไปมันจะกลมกลืนไปกับตัวละครนะครับอันนี้คือก็อยู่ที่สายตาคนนะแต่ผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นข้อเสียแบบร้ายแรงเลยคือผมปรับภาพสุดผมจะมองศัตรูไม่ค่อยเห็นเพราะว่าโฟกัสหลายหลายอย่างนะครับ ต่อไปครับ ปรับภาพ low สุดดียังไงครับอุ้ยข้อนี้ผมอยากนำเสนอมากเพราะว่าตัวผมเองก็เล่นภาพ low นะ ข้อดีที่แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับคือ 1 เราสามารถมองเห็นศัตรูง่ายขึ้นนะครับ การที่เราปรับภาพ low นะครับมันจะทำให้เราโฟกัสตัวละครได้มากขึ้น texture มันจะไม่รกตา มันจะไม่ดึงดูดสายตาเรานะครับ แล้วก็ 2 เลยนะครับคือ FPS เราเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราปรับ low ทุกอย่างเลยนะครับ สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือ FPS ครับ ใครที่คอมไม่แรงอยู่สเปคต่ำถึงกลางนะครับ ก็แนะนำให้เล่นภาพ low มันจะได้ไม่ดึงเฟรมนะครับ เรียกว่าเพื่อ FPS ดีกว่า เราปรับภาพ low เพื่อ FPS นะครับ เกม FPS เนี่ยส่วนใหญ่อะมันก็ต้องเน้นพวกเฮิร์ตจอนะครับ สมมุติว่าคุณใช้จอ 144 เฮิร์ตแต่ถ้าคุณปรับภาพสุดอ่ะ คุณดันได้แค่ 100 เฟรม แต่ถ้าคุณปรับภาพกากสุด คุณดันได้ 140 150 มันก็ทำให้เฮิร์ตของเราสอดคล้องกับ FPS นะครับ ก็คือเราจะเล่นได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้นนั่นเอง แล้วก็อันที่ 3 นะครับ ก็คืออันนี้ผมส่วนตัวนะ ผมชอบครับ คือด้วยความที่เราเน้นเกม FPS นะครับ เราเล่น Valo เราไม่ได้เล่นเกมเนื้อเรื่องพวกแบบ God of War พวกนี้ที่แบบต้องเสพกราฟิก คือการที่เราเล่นภาพ low สุดอะมันจะทำให้เราเล่นได้ครับสบายตา เรียกว่าสบายตาดีกว่า มันทำให้เราแบบไม่ล้านะครับ คือนี่ผมไม่รู้นะ แต่ไม่รู้นะว่าใครเป็นไหม แต่ตัวผมอะเป็นนะ ถ้าเราปรับภาพสุดนะครับ เล่นเกมมานานๆอะแบบมันต้องโฟกัสเยอะๆอะตามันจะล้าครับ แต่พอผมปรับภาพ low อะตามันไม่ล้า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นไหมนะ และนี่คือเหตุผลหลักๆของ Pro Player นะครับที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงปรับภาพ low กันทั้งที่คอมพวกเขาแรงมากเลยนะครับ การเราปรับภาพ low นะครับมันทำให้เราโฟกัสเป้าได้โฟกัสการเล่นได้ดีกว่าที่เราปรับภาพสูงนะครับ ถ้าคุณเล่นเอาสนุกนะครับสเปคคอมคุณแรงแบบแรงมากระดับกลางถึงแรงเนี่ยก็ถ้าเล่นเอาสนุกนะครับก็ปรับสูงได้เลยก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับแต่ถ้าคุณต้องการจริงจังกับ rank นะครับจริงจังกับการเล่นคำตอบมาชัดเจนอยู่แล้วครับแนะนำให้เล่นภาพต่ำสุดนะครับสิ่งที่คุณได้กลับมาคือมองเห็นง่ายขึ้น FPS เพิ่มขึ้น movement คุณดีขึ้นไม่ล้านะครับ นี่คือเหตุผลหลักๆที่ผมเชียร์การปรับภาพ low นะครับ เพราะว่าใครที่จริงจังกับ rank นะครับก็แนะนำเลยปรับภาพ low ดีกว่านะครับ เพราะเกม VALORANT อ่ะมันไม่ได้วัดกันที่ภาพสวยนะแบบว่าเอ้ยปรับสุดสวยกว่า แต่มันวัดกันที่ความคมครับ ความคมความนิ่งนะครับ การปรับภาพ low มันทำให้เราโฟกัสได้ ความนิ่งเราก็จะเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู setting ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ นี่ setting ผมจะเป็นประมาณนี้ อันแรกผมกดเปิดไว้นะครับ แล้วก็คุณภาพวัตถุคุณภาพพื้นผิวคุณภาพกราฟิกเนี่ยผมจะปรับต่ำไปเลยนะครับ แล้วก็คุณภาพ UI เนี่ยผมปรับสูงไว้เพราะว่าการที่จะปรับสูงนะมันจะเพิ่มแสงสว่างขึ้นมานะครับ ส่วนลดความสว่างที่ขอบนี้กดปิดไปครับ VSync นี่ปิดไปเลยนะ และลบรอยหยักนะครับแนะนำถ้าคอมเราแรงนะครับ ก็แนะนำให้เปิดไปผมนะคูณ4ไปเลยนะภาพมันจะชัดมาก แล้วก็ตัวกรองนะครับ ผมแนะนำอยู่ที่ประมาณ 2-4 นะครับ ถ้าคอมเราไม่ค่อยแรงนะแต่ผมใช้ 16 นะครับ เพราะว่า 16 กับ 8 นี่แหละบางทีก็ใช้ 8 16 บ้างแล้วแต่นะครับ เพิ่มความชัดนี่ก็กดไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเล่นภาพ1,900เนี่ย ก็มันก็ไม่มีผลมากหรอกแต่ผมกดเปิดไปเพราะว่าบางทีผมอาจจะแวะไปเล่นภาพ1,400นะครับ ก็ขี้เกียจมาตั้งค่านั่นเอง การเพิ่มความชัดนะครับอันนี้ไม่ต้อง แล้วก็บูมเนี่ย ถ้าเรากดนะครับเอฟเฟกของปืนเราก็จะสวยขึ้น ถ้าไม่กดก็คือไม่สวยประมาณนั้น ส่วนการบิดเบือนนี่ปิดไปเลยครับ เราไม่ต้องใช้นะ เพราะว่ามันจะทำให้ตาเราแบบมันเหมือนวุ้นๆอ่ะ แล้วก็เงาตกกระทบนี่กดปิดไปเลยนะครับ มันจะกินอันนี้คือกิน FPS เยอะอยู่นะ แต่ถ้าใครต้องการที่แบบว่ากดเปิดถ้าคือคอมแรงนะครับก็เปิดได้เลย แต่ผมไม่ค่อยชินไงคือถ้าเปิดเราจะได้เปรียบบางจุดอย่างเช่นแบบว่าศัตรู peek มาใช่เปล่ามันจะมีเงานิดหนึ่งเนี่ยคือมันได้เปรียบนิดหนึ่งนะครับแต่ผมเองก็ไม่ค่อยได้โฟกัสเงาเท่าไรนะก็เลยปิดไว้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการเล่นภาพสวยนะครับก็คือการเล่นสนุกก็แนะนำให้เล่นภาพสวยได้ครับถ้าเราไม่ซีเรียสแต่ถ้าเราต้องการซีเรียส rank นะครับต้องการยิงต้องการความนิ่งนะครับแนะนำให้ปรับภาพ low ที่สุดนะครับการปรับภาพ low เนี่ยไม่ได้แบบว่าปรับ low ทุกอย่างนะก็คือปรับไอตัวความชัดด้วยนะที่ผมตั้งค่าไปเมื่อกี้คือให้มันชัดด้วย ความชัดกับภาพ low เนี่ยคือมันแบบมันจะ smooth ตามากเลยครับมันจะทำให้เราเล่นดีขึ้นนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมี trick ดีๆมาสอนกันอีกนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า อยากให้สอนอะไร คอมเมนต์เลยครับ จุ๊บๆ บ๊ายบาย